วราวุธนำทีมพม.ติดตามความคืบหน้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุความรุนแรงจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ทำงานเชิงรุกป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายซ้ำอีก
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
โดยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชั่วคราวบริเวณโรงเรียนบ้านหนองกรุงศรีโพศรีสมพร ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมคณะผู้บริหารของกระทรวง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 พร้อมมอบเงินสงเคราะห์ ครอบครัวเด็กที่ยากจนจำนวน 71 ราย
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้า
แล้วก็มอบชุดของขวัญสำหรับเด็กเล็กด้วย
คนไหนมีเวลาว่างนะ ไปบ้านฉัน
นอกจากนี้เยี่ยมชมการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่บ้านรัตนาภาสัญจร
บ้านวราวุธอยู่ไหนใครรู้บ้าง
โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภาจังหวัดขอนแก่น และบูธแสดงผลงาน และจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการ โดยได้รับทุนประกอบอาชีพจากกระทรวง นายวราวุธกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ เพื่อให้กำลังใจประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ พร้อมย้ำให้เร่งเรื่องการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นอีก อีกทั้งต้องทำงานเชิงรุก ร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์การบริหารส่วนตำบล เพราะผู้นำท้องถิ่นจะรู้ดีว่าจุดเปราะบางหรือจุดเสี่ยงของแต่ละหมู่บ้านอยู่ที่ครอบครัวใดบ้าง
พ่อบรรหารอีกนี่จะไปขอเลข
ฉะนั้น อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โอ้ขอไม่ทันแล้ววันนี้วันที่3 เนาะ
จึงทราบดีและต้องเข้าไปพูดคุยเพื่อแก้ไขสถานการณ์
วันนี้ที่มาเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าหนุ่มหล่อที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ย
และหามาตรการในการแก้ไขเร่งด่วน
พ่อบรรหารอีกนี่จะไปขอเลขจะไปโกรธขอไม่ทันแล้ววันนี้วันที่3เนาะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าคนไหนมีเวลาว่างนะ ไปบ้านฉันบ้านวราวุธอยู่ไหนใครรู้บ้าง
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต